อันนี้ก็เก็บขายค่ะขายเพราะว่า
ไปขายเนาะเอาไปทำไปผัดไปแกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ค่ะไปทำอาหารได้
อ่า
5 บาท
อืม
กิโลหนึ่ง
อืม
ของพ่อก้อยคุณแม่ฝากไว้ให้
โอ้ เหมือนเป็นผักมันอยู่
อันนี้ของแม่
ของซอย สวยอยู่ แต่ว่า
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปกันลง
อืม
เจ็ดโอ้เก่ง
สวยแต่ว่าราคาไม่ดี
อืม
ตอนนี้ก็ซื้อสดก็5 บาท
อืมอันนี้ถอนมันสวนเนาะ
สวนนะคะค่ะ
เป็นสวน
อืม มันต้องราคาเท่าไหร่ถึงจะได้ทุนถึงจะถือว่ามี
5 บาท
ครับ
5บาทนี่
ถือว่าขาดทุน ค่ะ
ขาดทุนตั้งแต่ในมุ้งละ
ค่ะ
<laughs> ปุ๋ยกระสอบละพัน
แล้วจะได้เก็บหอนได้นานๆ
อ่า 70วัน อืม
จะได้ไม่เน่า
70 วัน70วันใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้
ต้นปีก็ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา
อ๋ออันนั้นต้นปีอันนี้
เนาะ โตคือหัว
ปลายแล้วยัง
มันอบอ้าวมันทำให้หอมเราใบด่างใบ แดดร้อนอบอ้าวทำให้หอม
ใช่
รักษายากดูแลยากนี่ช่วงระยะนี้นี่หอมยังค่ะราคาก็ต่ำลง
อืม ลดลง ตกลงเยอะเนาะ
ค่ะ
เยอะเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้เหลือ5 บาท
5 บาท
จากสวนนะคะจากหน้าสวน5 บาทไม่ใช่
อ่า คือเก็บแล้วก็ชั่งขายเลยถอนแล้วก็เก็บ
ค่ะค่ะ 5 บาทนี้ก็ยังยากอยู่เพราะว่าหาคนซื้อไม่ได้
ชั่งเอาชั่ง อืม เอาขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วถ้า5 บาทเนี่ยเรา ขาย
ไม่พอใจค่ะ
ขาดทุน
แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องขายเกษตรกรจำเป็นต้องขาย
อืมอืม เก็บไว้ไม่ได้
เพราะว่าเก็บไว้ไม่ได้มันเยอะ
อืม
แล้วก็ ที่เก็บมันก็ไม่มีนะคะใช่ฉางมันก็เต็มอย่างนี้นะคะ
อ่าที่เราจะเก็บจะอืม อืม อืมอืม
ที่พ่อค้าเขาซื้อไปเขาเราส่งให้เขาสดใช่ไหมเขาก็ไปแขวนในฉางเขาในยุ้งเขาทีนี้หอมในฉางเขายังออกไม่หมดเขาก็ว่าได้ว่าหอมเขายังระบายออกไม่หมดแล้วก็ไม่มีที่แขวนไง
อ่าไปเสียเวลา
ค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ราคามัน
ก็
ไม่กระเตื้องไม่อะไรด้วย
อืม
แล้วก็มันก็ส่งยากด้วยละมั้งส่งออกยาก
อืม มีโอกาสขาดทุนไหม
ขาดทุนทั้ง
ขาดทุนแน่นอน
ขึ้นทั้งล่องเลยค่ะเพราะว่าราคาค่าแรงค่าปุ๋ยค่าอะไร
อ่า
แพงหมดค่ะ
ต้องการจะให้ ทาง ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยเหลือดูแลยังไงฮะ
ใช่ค่ะอยากให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นท่านระดับท่านรัฐมนตรีเนาะ ให้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร
รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ช่วยเหลือเกษตรกร
เรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรให้ดีกว่านี้
อืม
เพราะว่า
ต้นทุนเราสูง
ค่ะต้นทุนเราสูงมาก
ปุ๋ย
ปุ๋ยก็สอบละพันกว่าแล้วเนี่ย
อืม
ก็แปลงหนึ่งไร่หนึ่งมันก็ใช้ปุ๋ยก็ประมาณ2 สอบหรือ3 สอบ แล้วก็จะมีพวก
ได้
ค่าแรง
อืม